ก็เริ่มงามเริ่มสวยขึ้น
มาจากนี้เลยเนาะ
คือมันจะแบบว่าเหมือนคนป่วยอ่ะเออมันฟื้นขึ้นมา
ฟื้น ฟื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ครับ
เออแล้วมันสวยและรากก็สวย แป๊บนึงแป๊บนึง นี่แหละ
ทั้งทั้งถาทั้งทั้งแถบนี้เลยใช่ไหมครับที่ที่เสียเสียไปแล้วนะ
ตอน ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
มันมันเสียมันเสียเยอะเลยแหละแล้วจนลูกค้าปฏิเสธไม่เอาแล้วไง
ครับ ครับ
เออแล้วทีนี้พอเรามาใช้ยาตัวนี้
ครับ
มันก็คือแบบเราไม่คิดว่ามันจะฟื้นเออเราก็ไม่คิดว่ามันจะฟื้นเร็ว
ฟื้นเลยนะ ครับ
เออนี่ก็เริ่มสวยขึ้น
จากที่ว่าลูกค้าไม่เอากลับขึ้นมาขายได้อีกเลยฮะได้อีกรอบนึงนี่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ นี่มันก็จะเสียประมาณนี้เลยแหละเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะเสียแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ นี่ก็คืออ่าความมหัศจรรย์ของ
เอา
My Power Set นะครับ
อืม
ซึ่งอ่าต้นไม้เนี่ย เริ่มเริ่ม หมดหมดไอหมดหมดสภาพแล้ว
หมดอายุหมดสภาพ
ฮะกลับมาฟื้นคืนมาได้นะครับนี่คือจากปากของพี่บังเอิญนะครับ
ใช่ค่ะ อื ม
เนี่ยต้นกล้านะครับ
ค่ะ
จากหลังจากที่ว่า
เริ่มมันเริ่มแตกมันเริ่มแตกใบใหม่เริ่มฟื้นไงใบมันจะเสียไม่เสีย
อ่ามัน ครับ เริ่มฟื้นแล้ว ครับ
มันเริ่มฟื้นขึ้น
เนี่ยยังยังกลับมาขายได้อีกนะครับ
อืม
นี่คือเอ่อมาตรจัน My Power Set นะครับผม แล้วมีอันไหนบ้างครับที่ที่เอ่อ ทำท่าจะไม่ฟื้นไม่ฟื้นแล้วฉีดขึ้นขึ้นกลับมาแล้ว
อ๋อมันไปหมดแล้วอะค่ะไอ้
อ๋อขายไป
ลูกค้าเห็นซื้อ
พวกนั้นนะคะ
หมดเลย
หมดแล้ว
นะครับไอ้
เพราะ
ค่ะ
ที่เหลือ
มันสมบูรณ์จัด
ขายขายไปหมดเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่อ่าตอนนี้อันนี้ก็เขาสั่งจองไว้หมดแล้วนะครับต้นกล้าตรงนี้
อันนี้ ใช่อันนี้ก็สั่งจองปกติแล้วเราจะขายแค่ห้าถาดสิบถาดยี่สิบถาดแต่ทีนี้วันนี้เราวิ่งสามรอบนี้แล้ว
ครับ ครับ
โอ้โห
ที่ส่ง
ครับหลังจากที่ได้ได้ใช้
สุดยอดสุดยอด
อ่าใช่
My Power Set นะครับรายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะรายได้เพิ่มขึ้น
นะฮะ รายได้เพิ่มขึ้นซึ่ง ต้นกล้าของเรานั้นได้ตอบโจทย์กับลูกค้าเรื่องงามต้นงามแข็งแรงสมบูรณ์นะครับต้นอวบนะครับพร้อมที่จะไป ลงหลุมแล้วก็ปลูกต่อได้เลยนะครับผม
ค่ะอันนี้วันนี้เขาก็มาสั่งพริกตัวนี้อีกร้อยถาด
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
โอ้
แล้วก็มะเขือละเอหยาดทิพย์อีก
ครับ
สิบแปดถาด
โอ
อืม
เอ้อ
นะ
เท่ากับจะไม่เหลือแล้วอะค่ะ
ครับ
อืม
เออวันนี้
นะก็ ก็แสดงความดีใจกับ
ค่ะ
ที่
บังเอิญ
บังเอิญด้วยนะครับที่เอ่อ
อืม
สินค้าเรานะหมายโพสตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ทุกๆคนนะครับ